นี้ บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ขอมอบความสุขให้กับผู้ชมอีกครั้ง ศึกจ้าวมวยไทยวีโก้แชมป์รถกระบะอันดับหนึ่งและคาราวาน ซี พี เอฟ ในปีนี้ จะมีการแข่งขันทั้งหมดสี่สนามจากสี่ภูมิภาค โดยแชมป์ทั้งสี่สนามจะได้สิทธิ์เป็นตัวยืนในการทำศึกสนามที่ห้าเป็นสนามสุดท้าย ขอตอบแทนผู้ได้รับการชูมือคนสุดท้ายด้วยรางวัลเป็นเงินสดหนึ่งล้านบาท และรถกระบะไฮลักซ์วีโก้ไปครอบครองเป็นกรรมสิทธิ์อีกหนึ่งคัน และนี่คือแชมป์โลกสองสมัยรุ่นฟลายเวทสภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี กับการป้องกันตำแหน่งแชมเปี้ยนโลกครั้งที่สองกับทาคุยะโคกาวะผู้ท้าชิงจากญี่ปุ่น สุดยอดแชมป์โลกขวัญใจชาวไทย พงศักดิ์เล็กไก่ย่างห้าดาวยิม
ต่างประเทศเรียกว่าเป็นดีกรีระดับแชมเปี้ยนมาจากทั่วทุกมุมโลกเลยทีเดียว ซึ่งผู้ชนะเลิศเพียงหนึ่งเดียวนะครับ จะมีโอกาสก้าวไปสู่สนามที่ ห้า มีเงินรางวัล หนึ่งล้านบาท
ธุรกิจภาคเอกชน ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญที่จังหวัดสงขลาได้ ให้เกียรติกับจังหวัดสงขลาครับ เรียนพี่น้องสื่อมวลชนและผู้เข้าร่วม การแถลงข่าวที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมเชื่อเหลือเกินครับว่า ศึกมวยไทยชิงแชมป์ในคราวนี้เนี่ยนะครับจะเป็นอีกหนึ่งตำนาน ของแฟนหมัดมวยในจังหวัดสงขลาและในประเทศไทยครับที่จะได้ชมรายการดีๆ นะครับ และที่สำคัญครับ เราได้ ผู้สนับสนุน ซึ่งถือว่าเป็นบริษัท เอกชนที่มีความ มั่นคงทั้งสองบริษัท ไม่ว่าจะเป็นโตโยต้า มอเตอร์ประเทศไทยจำกัด หรือบริษัทและบริษัท เจริญโภคภัณฑ์อาหารให้กับพี่น้องชาวจังหวัดสงขลาและใกล้เคียงครับในภาคใต้ ได้มีโอกาสมาร่วม เชียร์ชม มวย ดีๆนะครับในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นะครับ ครับก็ต้องขอกล่าวขอบพระคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนักมวยทุกคนครับและ พี่น้องสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งครับในนามจังหวัดสงขลากราบขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
บริษัทพิพานพาณิชย์จำกัดนะครับสาขาหาดใหญ่จำกัดซึ่งก็จะมีให้ ประชาชนชาวภาคใต้เนี่ยครับได้มาซื้อสินค้าดีมีคุณภาพแล้วก็ราคาถูกเลยทีเดียวซึ่งงานเนี่ยจะสิ้นสุดในวันอาทิตย์ที่สามกรกฎาคมเลยนะครับเรียกว่างาน